สวัสดีครับเพื่อน YouTube วันนี้ ผมช่างปาน เมืองนนท์จะมาแนะนำวิธี แก้ปัญหานะ สมมติกรณีห้องน้ำเราทำเสร็จแล้ว มีการเพิ่ม ห้องน้ำระดับพื้นล่างเนี่ยเราวางท่อหมดแล้วเนี่ย หรือในที่พื้นที่เป็นคอนกรีตเราจะเททับในในที่คับขัน ลักษณะเป็นที่คับขัน คือเราวางท่อหมดแล้ว แต่มีการจะเพิ่มเติมขึ้นมาจะทำอย่างไรนะฮะ เพราะบางทีเราตัดกลางท่อเนี่ย เราจะไปใส่ nipple ก็ไม่ได้เพราะ nipple มันสูงเป็นเกลียวนะฮะ ในห้องน้ำก็เหมือนกัน ฝั่งนี้เราเดินใส่ก๊อกทางนี้ชักโครกเรียบร้อยแล้วเราเกิดมีปัญหาจะเดินท่อน้ำท่อน้ำดี เพราะในห้องน้ำต้องมีท่อน้ำดีอยู่ตัวหนึ่งสำหรับเปิดซัก ซักล้างถูอะไรนะฮะมันต้องต้องมีท่อน้ำดีนะฮะอันนี้เป็นหลักของห้องน้ำเลยนะ สูงก็ระยะพอสมควรนะเอาถังวางได้ในห้องน้ำต้องมีนะทีนี้จะทำยังไงจะแก้ไขยังไง เราก็จะแก้ไขโดยวิธีที่ง่ายๆนะคือคือเมนในในห้องน้ำหรือเมนในพื้นที่ผมเรียนให้ทราบเนี่ย มันมาลักษณะนี้ เราก็ใช้วิธีตัดแบบนี้เลยครับ ตัดตัวนี้เข้ามาข้องอเลยนะ ตัวนี้เราก็ตัดเข้าข้องอเลยนะอย่างที่ผมนำเรียนเอามาตัวอย่างให้ให้ให้เพื่อนได้ทราบเนี่ยครับผม นะเราตัดเลยครับ ตัดเสร็จมันก็จะกลายเป็นท่อ ท่อเส้นตรงก็มามาหักต่อกันที่นี่ ใช่ไหมฮะแล้วจากนี้เนี่ยเราจะนำไปใช้งาน ถ้าเผื่อเราอยู่ฝั่งซ้ายก็เอาฝั่งนี้เป็นเกณฑ์ถ้าเผื่อท่อที่เราจะไปใช้ใช้ไปด้านนี้เราก็กลับมาเป็นฝั่งนี้แทน ฮะแล้วก็ก็ก็ไม่ยุ่งยากด้วย ความสูงของท่อก็ปกติ นะ ถ้าเผื่อเราไปใส่ nipple nipple มันจะสูง เพราะเราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะรั่วไหมต่อไป เพราะรั่วเราแก้ไม่ได้เลยเพราะห้องน้ำมันเทเทปิดหมดหรือว่าพื้นคอนกรีตที่เราจะเททับเนี่ยนะ ไอ้นี่ก็คืออุปสรรคของการต่อท่อกลางกลางท่อที่ใช้งาน ฝั่งนี้ก็เทคอนกรีตมาแล้วเราเจอท่อเนี่ยเราจะทำยังไง ในห้องน้ำเหมือนกันนะฮะ ใช้ได้นะแม้กระทั่งในกำแพง ถ้าเผื่อเราเราจะตั้งอะไรก็ดัดแปลงได้หมดอะในกำแพงแต่ถ้าเผื่อ ขั้วมันไปได้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าทุกอย่างมันมันมันงานมันเสร็จหมดแล้วเนี่ย ก็ต้องพื้น กับผนังบางจุดบางจุดต้องใช้แบบนี้แหละครับ อย่างที่ผมนำเรียนเนี่ยเราดัดแปลง ท่อยาวเราก็ตัดออก นะสวมข้องอเลย นะ สวมข้องอเสร็จมันก็จะเป็นลักษณะ ลักษณะที่ที่ออกมานะเป็นลักษณะที่ออกมาแล้วเราก็สวมเข้าไปอีกทีหนึ่ง นะใช้ใช้กาวดีพาสวมเข้าไป นะมันก็จะ มันก็จะกลายเป็นตัวนี้เป็นตัวแยกแทน เพราะอย่างอื่นเนี่ยเราจะแก้ไม่ได้นอกจากวิธีนี้นะแล้วเราก็จะเทปูนฝังหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ ใช้งานได้ตามปกติ นะมันก็จะน้อยกว่าที่เราไปรื้อหรืออะไรเสียหายเยอะนะตามผนังตามอะไรเนี่ยนะใช้ได้ดัดแปลงได้หมดแล้วครับผม สวัสดีครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ